สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง ประวัติครูดนตรีไทย นะครับ ท่านแรกนะครับ พระประดิษฐ์ไพเราะ มีดุริยางกูร พศสองพันสามร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ พระประดิษฐ์ไพเราะหรือมีดุริยางกูรรู้จักกันทั่วไป ในนามว่า ครูมีแขกนะครับ ครูมีแขกมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่หนึ่ง จนถึงต้นรัชกาลที่ห้า ครูมีแขก สามารถบรรเลงเครื่องดนตรีได้หลายชนิด ที่ได้รับยกย่องเป็นพิเศษคือปี่แล้วก็ ซอสามสายนะครับ ครูมีแขก ได้ชื่อว่าเป็นต้นตำรับของ การแต่งเพลงที่มีลูกล้อลูกขัด หรือประเภทเพลงทยอย ได้แต่งเพลงไว้เป็นจำนวนมาก เพลงที่โดดเด่นนะครับ เพลงที่โดดเด่นที่สุดของท่านคือเพลงเชิดจีนนะครับ จนท่านได้รับ พระราชทาน ทินนาม เลื่อนตำแหน่งจากหลวงประดิษฐ์ไพเราะเป็นพระประดิษฐ์ไพเราะจากเพลงดังกล่าวนะครับ ต่อไป สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตร สุขุมพันธ์กรมหลวง กรม พระนครสวรรค์ วรพินิจนะครับพศสองพัน สี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ นักดนตรีไทย นิยมเรียกขานนามท่านว่าทูลกระหม่อมบริพัตร ทูลกระหม่อมบริพัตร ทรงเครื่องดนตรีไทยได้หลายชนิดเช่น ฆ้องวงใหญ่ ระนาด ทั้งยังทรงเปียโน ได้ดีอีกด้วยนะครับ ทูลกระหม่อมบริพัตรทรงเริ่มแต่งเพลงสากล ก่อนเพลงไทย เพลงชุดแรกๆมี เพลงวอน โรนี่แล้วก็ เพลงจังหวะ โบรกานะครับโบรกา ทรงพระนิพนธ์เพลงไทยประสานเสียง เป็นเพลงสากลเช่นเพลงมหาฤกษ์เพลงมหาชัย เพลงสรรเสริญเสือป่า ทรงแยกเสียงประสานเพลงไทยสำหรับเพลงบรรเลงด้วยวงโยธวาทิต ทูลกระหม่อมบริพัตรทรงได้รับการยกย่องไว้เป็นนักดนตรีและก็ นักแต่งเพลงยอดเยี่ยมของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ทรงเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่แต่งเพลงไทยสากล และทรงเป็นคนไทยคนแรกที่เรียนรู้ และแต่งเพลงโดยวิธีการเขียนโน้ตสากลโดยแยกเสียงประสาน ถูกต้องตามหลัก สากลนิยมนะครับ อันนี้คือ ท่าน ทูลกระหม่อมบริพัตรนะครับ ต่อไปท่าน จางวางทั่วพาด โกศลนะครับ จางวางทั่วพาทยโกศลนะครับ เป็นผู้บรรเลงฆ้องวงประจำ ปี่พาทย์ฤาษี ในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้ ควบคุม วงปี่พาทย์ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรม หลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และ วงวังบางขุนพรหม เป็นนักดนตรีประจำ กองแตรวงทหารเรือ แล้วก็วง ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ จางวางทั่วทยโกศลนะครับ เป็นผู้มีฝีมือในการบรรเลง เครื่องดนตรีทุกชนิดนะครับ ทั้งปี่พาทย์และก็เครื่องสาย และยังขับร้องได้ดี พาทยโกศลเป็นนามสกุลพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพันธ์สุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์ วรพินิจหรือทูลกระหม่อมบริพัตรนะครับ ต่อไปท่าน หลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปะบรรเลงนะครับ พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงประดิษฐ์ไพเราะมีนามว่าสอนนะครับ โดยชีวประวัติของท่านเป็นแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง โหมโรงนะครับ ท่านมีฝีมือ ระนาดเอกที่เป็น เยี่ยม มีปฏิภาณไหวพริบ มีสติปัญญาเฉียบแหลม ในการบรรเลงและประพันธ์เพลงจนเป็นที่ยอมรับในวงการดนตรีไทยทั่วไป หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ประพันธ์เพลงไว้ เป็นจำนวนมากและก็มีหลายประเภทท่านได้สร้างสรรค์เป็นอัตราจังหวะสี่ชั้น เป็นผู้คิดเทคนิคการบรรเลงระนาดขึ้นใหม่นะครับ